มีพัสดุมาส่งครับอ้ายแอ๋มครับ แม่บ้านเพิ่นว่าของฝากครับ สองกล่องอ่ะแกะมึงดูเท่า มีหยัง ของฝาก มันถ่ายบ่ได้ครับ มันมีอันคล้ายๆกับ เป็นอันนี้นะแผ่นอันนี้นะครับนี่ นี่ครับตัวที่ถ่ายได้ ว้ายของฝากไม่หยังคือมีแต่ขี้เหงื่อเท่า โอ้โห ฝากฟางมาให้เอาเนี่ย
อืม
อือหือโอ้ยอีหยังเนาะ เอาทำไมมันมีแต่ ฟางล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไข่เหรอ
โอ้ย
อุ้ย โอ้ยส้มครับแม่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณจากผู้ใหญ่ใจดีครับ
เออส่ง
ส่งมาแต่ไหนนะ
ส่งมาจากเชียงใหม่
ส่งมาจากเชียงใหม่ครับ ขอบคุณมากครับอ้ายแอ๋มครับอ้ายแอ๋มที่ชิมให้เบิ้งเลย แกะดิ หวานไหม อืมครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับ อืมหวาน
หวานไหม
หวานดิ
อ๋อ
อืม หวานมากครับขอบคุณมากครับ นี่ครับแอมซิมอีกก่อน อืม หวานครับ
ทำไมเขาเอาฟางใส่มาด้วยอ่ะ
อืม
อุ้ย
อืมทำไมต้องใส่ฟางมาด้วย
ไม่รู้อะแต่ว่าเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิข้างล่างก็มีอีกนะนี่
มีอีกไหมอุ้ย
น่ะก็นะนี่ดิ
สองชั้นนะ
เออ
อือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ให้แอมดีใจครับได้ของฝากเลยอีกกล้องนึงไงนี่ไหมล่ะ
อืม
ครับ กล้องนี้ปิดไว้ครับ
อันนี้ของลูกสาว
ฮะ อันนี้ของลูกสาว
อันนี้ยายฝากให้ลูกสาว
อื ม
ห้ามแกะ
อันนี้ของลูกสาวครับห้ามแกะว่าซั่นโอ้ยผู้ส่งก็จะแม่นมาส่งพร้อมกัน อันนี้ขอบคุณจากผู้ผู้ใหญ่ใจดีครับ หวานก็ จิมีชื่อไหม
มีข้างหน้า
อืม แล้วจะค่อยอ่านก็ได้ น่าจะส่งมาในกี่วันนะเนี่ย
ไม่รู้
นี่ครับส่งมากะสิ มันก็พอดีกินแล้วครับมันออก สีมันออกเขียวๆครับน่าสิสดๆอยู่นะครับเนาะพี่น้อง ครับ อร่อยมากครับ ดีใจหลายครับพี่แอมมื้อนี้ <laughs> ได้ของฝากของฝากจากภาคเหนือครับ อร่อยมากครับขอบคุณมากครับ นี่ครับบรรยากาศไอ้แอมครับเปิดยวน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับเปิดร้านพอดีครับค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับน้ำซุปไอ้แอมก็ร้อนๆครับนี่เปิด วึ้มนี่ครับโอ้ยครับ นะครับ มาอุดหนุนร้านไอ้แอม ร้านก๋วยเตี๋ยวแอมคือเก้าครับ สวัสดีครับ